ผื่นแพ้คันมีโรคกระเพาะด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ มีก้อนเนื้อที่หน้าอก
ใช่ค่ะ
ครั้งนั้นเราคุยกันเมื่อ17มิถุนา55
ใช่ค่ะ
ย้อนความกันไปนิดนึงนะครับก็คือผื่นแพ้เนี่ยมีมาตั้งแต่เด็ก
ล่าสุด
กระเพาะเนี่ยเป็น
ก็เพราะนี่มาเป็นตอนโตแล้วทำงานใช่ค่ะทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ทานอาหารเป
ตอนโตแล้วนะฮะ อ่า ประจ็ำ
นประจำค่ะ
พอเริ่มทำงานก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของโรคกระเพาะแล้วก้อนเนื้อที่หน้าอกนี่มาพบ
คือเท้าความว่าเมื่อร่างกายเราดีขึ้นนะคะหลังจากบิมที่ผื่นคันก็หายไปแล้วกระเพาะกรดไหลย้อนที่ต้องเข้าโรงพยาบาลตอนดึกๆตีสองตีสามนะคะ
อืม อืม
จุกเสียดแน่นหน้าอกขึ้นมาหายใจไม่ออก
อืม
ก็ต้องไปหาหมอ
อ่าฮะ
กลางดึก
นั่นก็คือแก้ด้วยบิมไปเรียบร้อยแล้ว
ทานบิมเรียบร้อย
อ่าผื่นแพ้
ค่ะ คุณภาพชีวิตทุกอย่างดีขึ้นผื่นแพ้เจอฝุ่นเจออากาศร้อนๆอะไรทุกอย่างได้เป็นปกติ
ไม่กลัวละ
ใช่ไม่กลัวละ
อ่ากระเพาะก็ดีขึ้น
กระเพาะดีขึ้นทานอะไรได้สะดวกสบายขึ้นค่ะ
พวก อ่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกฮะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นทุกอย่างเราก็ ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องสุขภาพแล้วทีนี้ก็
อืม
คือพูดง่ายๆว่าเลิกบิมไปเลยค่ะ
อ๋อหยุดบิมไป
ใช่ ค่ะเพราะ
อ่าฮะ
เราคิดว่าเราหายแล้วเราเป็นคนแข็งแรงแล้ว alert กับงานทำงานได้
อ่า ได้ตามปกติละอ่าฮะ
สะดวกสบายแล้วใช่ค่ะก็จะไม่ค่อยได้ใส่ใจทางนี้จะไปใส่ใจในเรื่องของความสวยงาม
อืม
นะคะเวลาทำงานมาเหนื่อยๆก็จะรู้สึก ต้องหาอะไรที่แบบทำให้ตัวเองสวย คอลลาเจนบ้างกูต้าบ้างอะไรไปทางโน้นนะคะโดยลืมคิดถึง
อืม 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 อืม
ต้นเหตุของปัญหาค่ะก็จะประมาณนี้
อ่าฮะ
แล้วก็มากลางเดือนกลางปี56นะคะ
ครับ
เราสังเกตตัวเองว่ามันรู้สึกว่าเหมือนมีก้อนอะไรขึ้นมาแปลกๆนะคะที่ใต้ราวหน้าอกนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะก็ไม่ได้ค่อยใส่ใจเพราะเราคิดว่าเราแข็งแรงนะคะ
เออ
เราปกติแล้วก็ไปไหนก็รู้สึกว่ามีคนทักว่าสวยงามขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะจาก
ครับ
ที่เราทานพวกคอลลาเจนพวกอะไรพวกนี้นะคะก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจแต่พอมาหลังๆนะคะเรามานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมไอ้ก้อนเนี้ยมันรู้สึกว่าเหมือนมันจะโตขึ้น
อืมอืม อืม
นะคะจากที่ตอนแรกก็ไม่เจ็บแล้วพอหลังๆมันก็รู้สึกว่ามันมีแบบ ตุ๊บๆนะคะ
อืม
มันมีรู้สึกแบบว่าเหมือนมันเตือนตุ๊บๆเจ็บบ้างไม่เจ็บบ้าง
แข็งแข็งไหม
ก้อนแข็งๆค่ะ
เป็นไต
เป็นไตแรกๆก็เล็กๆเท่ากับนิ้วก้อยเราก็คิดว่าเราเป็นสิวหรือว่าเป็นจากการกดทับของการใส่ชุดชั้นในค่ะก็ไม่ได้ใส่ใจค่ะ
เอ่อ ชุดชั้นใน
ก็
ไม่ไปหาหมอไหม
ยิ่งมา ไม่ได้ไปหาหมอค่ะเพราะคิดว่าไม่ใช่ปัญหา
อ๋อไม่ได้ไปหาด้วย อืม
นะคะ แต่พอหลังๆมาเริ่มกังวลนะคะกังวลหนักขึ้นเริ่มเครียด
ครับ
นะคะถามคนรอบข้างว่าไอ้ที่เราเป็นนี้มันคืออะไรหรอนะคะ
เออ
หลายๆท่านก็เป็นห่วงก็ค้นคว้าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะก็ส่งมาให้ส่งลิงก์ส่งอะไรมาให้
ครับ อืมอืมอืม
สาเหตุของมะเร็งเต้านมเริ่มแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเริ่มเริ่มมี
เราก็รู้สึกใช่เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแล้วก็ ทางบ้านของคุณแม่ค่ะ
ครับ
กรรมพันธุ์ก็คือตั้งแต่คุณยายแล้วก็คุณป้าคุณลุงทุกคนจะเสียชีวิตด้วยมะเร็งทั้งนั้นเลย
อืม
ใช่
อ๋อมีเรียกว่ามี
มีสาเหตุมาประมาณนั้นนะคะ
เชื้อทาง อ่าอ่าฮะ
แต่ตัวเราเองอ่ะก็คือซื้อสั่งบิมให้คุณแม่ทานเพราะกลัวว่าคุณแม่น่ะ จะไล่ตามลำดับมาจากคุณป้าคุณลุง
อ๋อ คือดูแลคุณแม่แทน
ใช่ค่ะ
แต่หาดูแลตัวเองไม่
คิดว่าตัวเองย
คิดว่าตัวเองยังแข็งแรง
ังเด็กอยู่ยังไม่อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะค่ะ
อืมอืมอืมฮึ อาจารย์ครับ <laughs> สุภาพสตรีส่วนใหญ่ที่ มีข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ ก้อนเอยตุ่มเอยหรือเม็ดอะไรที่ขึ้นบริเวณหน้าอกเนี่ย จริงๆแล้วอายุเท่าไหร่ควรจะใส่ใจเรื่องพวกนี้ครับ
คือโดยปกติแล้วเขาก็ให้เริ่มดูแลตั้งแต่อายุ30ขึ้นนะฮะ
ครับ
แต่ว่าสาวๆก็เป็นได้ใช่ไหมฮะแม้กระทั่งเด็กๆก็ยังเคยเจอ
อืม อืมฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเจอก้อนอะไรที่ผิดปกติ ที่มันไม่ใช่ที่ควรจะเป็น
อ่า
มันก็ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์แล้วก็ตัวเองก็จะต้องคอยตรวจตาตัวเองอยู่ตลอดเวลานี่เขาสอนเลยว่าเวลาอาบน้ำนะให้ตรวจเต้านมเสมอ
ครับ อืมโดยการคลำของตัวเองเนี่ยแหละ
อย่างน้อยก็สักอาทิตย์ละครั้งอะไรโดยการคลำมันจะมีวิธีสอนนะฮะ
อ่า อ่าฮะพอมันเริ่มใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะยิ่งเรากังวลกับมันยิ่งเราไป สังเกตมัน
อ่ายิ่งใส่ใจตั้งใจ
มันก็รู้สึกว่ามันยิ่งโตขึ้นตามความคิดเราอย่างนั้นนะคะ
<laughs> อ่าฮะ
มันจะประมาณนั้นเลยแล้วก็
สุดท้ายได้ไปหาหมอไหมอะ
ปวดขึ้น
ปวดด้วยเหรอฮะ
ปวดขึ้นมันจะตึ๊บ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 อย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนว่า
นี่มันเต้นตามจังหวะหัวใจป่ะอาจารย์
คือมันจะเป็นๆแล้วก็หายๆนะคะอาการตึ๊บตึ๊บ
คือมันก็มีหลอดเลือดไปเลี้ยงอะนะฮะถ้า
เจ็บๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มันตึ๊บๆที่มันอาจจะเป็นไปตามที่หลอดเลือดมันบีบตัวตามจังหวะของหัวใจอะไรนะครับ
จังหวะการ อืม สุดท้ายได้หาหมอไหมฮะ
ก็ยังไม่ต้องหาหมออีกเช่นเคยค่ะเพราะ
เอาไม่ไปอีก
ไม่ไปเพราะคิดว่ามีสิ่งดีๆก็คือต้องบิมแล้วแหละเพราะว่าเรา
เอาไม่อยากรู้หรอกว่ามันคืออะไร
กลัวกลัวกลัวความคิดตัวเองกลัวเจอว่าเหมือนที่คุณยายเป็นเหมือนที่คุณป้าคุณลุงเป็นกลัวตรงนี้มากเลยค่ะ
อ๋อเอาก็เลยบิมดีกว่า
ก็ คือรู้ข้อมูลว่าบิมช่วยตรงนี้ได้ค่ะ
ผมว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะอาจารย์พิเชษ
คือขอลองทางนี้ก่อนประมาณนั้นนะคะค่ะ
เออ อย่างเงี้ย
ต้องหาผู้เชี่ยวชาญที่เป็นผู้วินิจฉัยว่าที่เราเป็นนั้นเป็นอะไร
ครับอันนี้ด้วยจรรยาบรรณของเราแหละเราพูดตรงๆอะนะฮะ <laughs> อ่ะเสร็จแล้วบิมดีกว่า
ค่ะก็บิมด้วยความกลัวนะคะ
นานไหมคะ
ก็ประมาณเดือนค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งเราสังเกตว่าจากที่เขาเป็นก้อนประมาณเท่าหัวแม่มือนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีเป่งๆแดงๆมีปวดๆบ้างเป็นบางครั้งเนี่ยค่ะ
อืม
อาการเต้นตึบๆอาการปวดเนี่ย คือเบาลงเลย เบาลง
อืม
คือสังเกตได้เลยแล้วก็เวลาเราอาบน้ำหรืออะไรค่ะเราจะสังเกตตัวเราเองมันจะฝ่อลงเล็กลงอืม
อืม <laughs> ผมว่าอาจารย์พิเชษฐ์เริ่ม <laughs> เริ่มจะวิเคราะห์ไม่ถูก ได้ไหมฮะอาจารย์
ครับก็ไม่ได้แปลก
เออ
นะฮะก็ไม่ได้แปลก
คือเพราะว่าเนื่องจากทางคุณ
คุณกิ่งครับ
กิ่งยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรด้วยนะ
ครับครับทีนี้ อาการปวดตึบตึบตึบมันหายไปมันหายก็หายปวด
ค่ะ
อืม
เริ่มหายปวดก็เพราะว่าอาการ อักเสบมันลดลง อาการอักเสบลดลงก็เกิดขึ้นตัวนี้เกิดขึ้นจากน้ำมังคุ
อืม อืม
ดช่วยนะครับก็มันก็จะมีการลดลงของ TH1
ครับ
TH2 และ TH17 ตัวนี้มันจะทำให้อาการอักเสบอาการปวดลดลง แต่การลดลงของ TH3 ตัวเนี่ยมันลดลงในลักษณะที่ดี คือลด TH1 น้อยกว่าลด TH2
อ่าฮะ
แล้วมันก็ยังทำให้นี่นะฮะที่เห็นนะครับ นะจะเห็นว่าการลดลงเนี่ย มันมี TH1 ลดลงน้อยกว่า TH2 เพราะนั้นก็จะมีลักษณะของ TH1 ซึ่งเด่นกว่า TH2 นะครับ
ครับ
เพราะนั้นก็จะมีอาการที่ทำให้อาการปวดอาการอักเสบนี้ลดลงนะครับในขณะเดียวกันก็ยังคงความสามารถในการต้านเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็งได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังมี
อืม
interleukin 17 ตัวเนี้ยนะฮะซึ่งลดลงไปแล้ว interleukin 17 คือช่องที่3นะฮะจะเห็นว่ามันเหลือครึ่งเดียวมันอาการปวดอาการอักเสบมันก็จะลดลงตรงนั้นในขณะเดียวกันไอ้ส่วนที่ดีขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่ลูกศรชี้คือ interleukin 9 ซึ่งอาจจะมาจากเม็ดเลือดขาว TH9
ครับ
ซึ่งล่าสุดใน2ปีที่แล้วเนี่ยก็ค้นพบว่า TH9 เนี่ยเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งที่จะทำให้เม็ดเลือด ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตจนกระทั่งกลายเป็นเซลล์ปกติได้นะครับด้วยเหตุนี้น้ำมังคุดครั้งแรกทีเดียวก็ทำให้เกิดอาการปวดนั้นหายลงนะครับ
อ่าฮะ
แล้วแคปซูลนะครับส่วนของแคปซูลเนี่ยมันมีการทดสอบนะฮะก็เรากิน4แคปซูลต่อวันในวันที่15มันก็จะมีการเพิ่มขึ้นของ TH1 ซึ่งเป็นตัวที่ไปกระตุ้น
กระตุ้น
เม็ดเลือดขาวเม็ดเพชฌฆาตให้มีหน้าที่ทางหรือทำหน้าที่มากขึ้นก็จัดการกับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกมะเร็งได้ดีขึ้นในขณะที่ TH2 ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่ที่โดยสรุปแล้วก็ TH1 มันก็จะเด่นกว่า TH2 นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นภาวะที่เราต้องการได้แล้วดู TH17 นี่เลยครับมันเพิ่มขึ้นถึง5เท่าทีเดียว
ครับ
แล้ว TH17 เนี่ยเมื่อปีเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะค้นพบในปี 2008 ในเมืองไทยเองนักผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งก็ยังไม่ค่อยทราบว่า TH17 ไม่มีบทบาทในการจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ค่อนข้างฉมังนะครับแล้วก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเซลล์เนี่ยได้รางวัลดีเด่นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ
อืม
TH17 มันเพิ่มขึ้น5เท่าเช่นนี้ความสามารถของเม็ดเลือดขาวในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมโดยเฉพาะยิ่งเซลล์มะเร็งก็ชัดเจนขึ้นนะครับนอกจากนี้ครับมี
สิ่งแปลกปลอม
T regulator เพิ่มขึ้น โอกาสของการที่มีโรคแพ้ภูมิตัวเองมากเกินไป
อืม
นะ TH regulate มันจะช่วยปรับนะครับและเราก็มี TH9 หรือ interleukin 9 ที่เพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
นะฮะเมื่อกี้เราบอกว่า interleukin 9 หรือ TH9 นี่ก็เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตที่ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นจนกระทั่งเซลล์มะเร็งมันจะหยุดนะฮะของคุณกิ่งไม่ได้เป็นเซลล์มะเร็งอาจเป็นเนื้องอกธรรมดาซึ่งมันก็คือของแปลกปลอมนะของแปลกปลอมแต่ว่าก็ดีแล้วครับก็โอกาสที่เนื่องจากเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญของบิม
ครับ อ่า
<laughs> ก็ได้รู้จักรักษาตัวเองทีนี้อย่างกรณีที่อาจารย์นำภัยว่า
ครับ
ถ้าครั้นผู้ใดก็ตามที่ไม่แน่ใจก็ควรจะให้แพทย์เขาวินิจฉัยซะก่อนนะครับ
อืม เราก็จะได้รักษาได้ตรงกัน
ครับได้สบายอกสบายใจ
นะครับ อย่างกรณีเนี้ยพอรู้จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแค่สูตรสีเขียวก็ได้ใช่ไหม
นะ
ค่ะ
อาจารย์ครับ
ครับครับ
เออ
แต่ก็ทานตามสูตรนี้เดือนหนึ่งค่ะแล้วพอเดือนที่สองเราก็
อืม
ลดลงมาก็คือทานแค่แคปซูลนะคะ222ค่ะ
อย่างสี
สีเขียว
เออมาเป็นสีเขียวแล้วนะ
ค่ะ ลดน้ำมังคุดลง
อ่า
หนึ่งอาจจะเป็นเพราะรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็ขี้เกียจทานอีกด้วยค่ะแต่ก็ไม่กล้าทิ้งค่ะ
ก็ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะดูแลเรื่องผิวสวยหน้าใสเนี่ยสูตรสีเขียวก็พอแล้วนะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปหาอาหารเสริมตัวอื่นทานนะเนี่ยจริง
คิด มันตามท้องตลาดนะมากกว่าค่ะตามสื่อตามสื่อ
ๆโอ้
<laughs> ตามสื่อ
ของเราเนี่ยได้ทุกอย่างครบเลยนะฮะ <laughs> เอาล่ะนั่นก็เป็นประสบการณ์ของคุณ